สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ฟูจิซังค่ะ ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นู่น ตรงนู้นนะคะ หมอกปิดค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
Ni bunyi buat. Kena kurang.
はるか、あっち歩いて行こうか。あっち、待って。はるか。สวยมากเลยค่ะทุกคน นู่น ดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ โอ้ มุมนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายปลาเดี๋ยวไปดูนะ ปลาสวยมากเลยค่ะ ที่ฟูจิค่ะ ภูเขาวันนี้ภูเขาหมอกปิดนะคะ แต่ว่าวิวบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะปลาลอย ธรรมชาติมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พาชมวิวเดินต่อค่ะ เดินต่อค่ะ ว้าว <laughs> ปลา สวยมากเลย อารุกาปะ ไปเด้ มากับลูกสาวค่ะ มากับครอบครัวค่ะ สวยมากเลยค่ะ ว้าว คิเดะนะ คิเดะ คิเดะ มาเดินไปต่อ เดินต่อ คนสวยหันหน้ามาหน่อย คนสวย
Không chị ơi, đứng xích ra đây em lấy cả hai căn luôn mà.
เดินต่อค่ะ ว้าว วันนี้ อู้ย บ้านเก่านะคะ これ。屋根大好きね、屋根すごいね、やってる。เนี่ย หลังคาทำสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ย โอ้โห สวย ข้างในสวย โอ้ แต่ห้ามเข้าเนาะ เขาให้ถ่ายแต่ข้างนอก เขาห้ามเข้าข้างในเนาะ เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ เดี๋ยวของจะชำรุดนะคะ โอ้ย สวยงามมากเลยค่ะ นี่ ตรงป้ายอ่านไม่ออกค่ะ เราก็อ่านออกไหมลูก อ่านไม่ออก นี่อันนี้เป็นร้านอะไรเหรอนั่นนี่มีเส ร้านอะไรเหรอคะ
ชื่อเย
เออ๋อเป็นบ้าน เป็นบ้านเนาะสมัยก่อน บ้านก็คนมีกระตังหรือคนรวยบ้านเรานะคะทุกคน โอ้สีสวยมากเลย งามมากเลยค่ะโมมิจิเนาะ อ๋อสวยสวยสวย ตรงนี้อะไรอ่ะ นี่それここ何もตรงนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ โอ้大きい大きいね。何木かな。何木わからないですね。ต้นอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มากเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันดีกว่า